วันหนึ่งขึ้นได้กี่ต้นคะ
วันละ50 ต้น
แล้วตัวเขาเองเนี่ยเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้วเนี่ยถูกรถทับครับแล้วรถที่ทับเนี่ยคือรถไฟครับ ตัวเขากระเด็นหลุดมาข้างทางอยู่2 วัน 1 คืนกว่าจะมีคนเห็นแล้วมาช่วยเหลือ
อยู่ที่บ้านผมมีแม่มีน้องผมแม่ อายุ80 ปีหูเป็นหนวกน้องกับพิการทางสมอง ผมในร่างกายผมเป็นแบบนี้เนี่ยผมดิ้นรนคือแบบผมสู้ชีวิต
ในใจพี่คิดอะไรตอนนั้นอยู่ตอนที่ปีนขึ้นไป
โอ้
ผมไม่ได้กลัวผมกลัวในใจของผมอยากให้พ่อแม่อยู่สบาย
พี่ประเสริฐประสบอุบัติเหตุเนี่ย มันเกิดได้ยังไงนะคะตอนนั้น
อายุ15 ปี
ครับ
ขึ้นรถไฟจากนครไปอำเภอร่อนไปกับพ่อ
คือพี่ขึ้นรถไฟไป
ขึ้นรถไฟ
แล้วพี่ไปพลัดตกยังไงอะคะหรือว่ายังไง
บอกแกพ่อลุงก่อนแล้ว
เอาพ่อลงก่อน
อ๋อ คือลงกันคนละทาง
คนละทางกันลงกัน
พอเห็นพ่อลงกลัวว่าจะพลัดจากพ่อ
กระโดดลงจากรถไฟเลย
ตอนที่กำลังวิ่งอยู่
ตอนวิ่งอยู่รถไฟวิ่งมาจากลากมาตรงนี้แค่2 โลได้
แล้วพี่รู้สึกตัวไหมหรือว่า
รู้สึกแต่ไม่ได้ ไอ้นี่มันชา
มันชา
ไอ้ตีนั้นแต่ผมมีเสื้อมาพั
โอ้
นขาผม
ครับ
อ๋อ แล้วมีคนมาพบเราอีกที
ตอนรุ่งเช้า
วันถัดไปใช่ไหมคะ
วันจันทร์ไป ผมพาไปส่งโรงพยาบาลนคร
ตอนนั้นน่ะ อยู่โรงพยาบาลนานเท่าไหร่ฮะ
อยู่มาเดือน อยู่โรงพยาบาล
ครับ
ไอ้แผลนี้มันไม่หายที
ครับ
ความรู้สึกแรก ที่เรารู้ตัวว่าเราสูญเสียขาไปแล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึก ผมอยากที่ผูกคอตายผม ขาผมไม่มี
แล้วอะไรทำให้พี่เลือกที่จะมีชีวิตอยู่ต่อคะ
เพื่อนมาพูดว่า ทนไปนะ ไม่ต้องเสียใจขาด้วนคน มีทั้งนั้นแหละขาด้วนไม่ใช่ด้วนที่พี่เสือคนเดียว ผมเลี้ยงอยู่3 ชีวิตทั้งน้องทั้งหลานทั้งแม่แม่80 ปีแล้ว ถ้าผมไม่มีใครจะเลี้ยงพ่อแม่
ตอนนี้คนที่พี่ห่วงมากที่สุดคือใครคะ
ผมอยาก แม่กับน้องหลาน ผมอยากให้พ่อแม่ผมอยู่ได้บ้าง
ครั้งแรกในการขึ้นมะพร้าวเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะเพราะว่าร่างกายเราไม่ได้พร้อมทำไมเราถึงไปขึ้น
มีเพื่อน ผมมัน เพื่อนตาว่าขึ้นได้ไหม ผมว่าน่าจะขึ้นไม่ได้ ผมว่าน่าจะขึ้นไม่ได้ สู้แต่เพื่อนมึงสู้ไปตา พี่สู้ไปเลย พี่ต้องสู้ดิ้นรนสู้
ในใจพี่คิดอะไรตอนนั้นอยู่ตอนที่ปีนขึ้นไปไม่กลัวตกไม่กลัวอะไรเลยเหรอฮะ
ไม่กลัวเลย ผมไม่ได้กลัวผมกลัวในใจของผมอยากให้พ่อแม่อยู่สบาย
โอ้
แค่นั้นเลย
แค่นั้น ดิ้นรน ขึ้นมะพร้าวไปขึ้นทุกวันทุกวันไม่เคยว่างคิวไม่ว่างเลย ผมขึ้นเป็นท่อนท่อนละ30 บาท
วันหนึ่งขึ้นได้กี่ต้นคะ
วันละ50 ต้น
โอ้
ถึงมะพร้าวอ่อนมึง
50 ต้น
50 ต้น
ตัดวันหนึ่ง 2,000 หน่วย
โอ้โห
2,000 ลูก
2,000 ลูก3
พัน
ชั่วโมง
โอ้โห
ผมขึ้นมา
สุดยอด
โอ้โหพี่ทำเหนือกว่าคนครบอีกอ่ะเคยพลาดตกบ้างไหม
ไม่มี
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ไม่เคยบัดไม่เคยพลาดเลย ขึ้นมา
แล้วทุกวันนี้รายได้ที่จากการปีนต้นมะพร้าวเนี่ย พอใช้ไหมคะ
ไม่พอใจถ้าเขาโทรมาผมได้ทำบางทีถ้าเขาไม่โทรมาผมก็ไม่ได้ทำงานของผม
อ๋อไม่ได้มีทุกวันใช่ไหมคะ
ไม่ ได้ขึ้นทุกวันแต่คือว่าได้ก็ถึงนะผมไม่ได้อยู่ที่ผม อยู่ที่พ่อแม่เบี้ยผมกับผม
วันไหนที่ไม่มีงานทำไงฮะ
ไปริดมะพร้าวจ้างละ บางทีไปหาผักบุ้ง ของผม
ครับ
ไปล่องน้ำอยู่คนเดียว
ครับ
น้ำเต็มนี้
เอามาขายหรือเอามากิน
ทุกมา เอามาขายมัดละบาท
ไม่ปล่อยให้ตัวเองว่างเลยทุกวัน
แม่ว่าง
พี่ประเสริฐครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมไปดูว่าชีวิตประจำวันของพี่เนี่ยพี่ทำงานอย่างไรบ้างพี่ประเสริฐขึ้นต้นไม้บ่อยไหมครับ
ขึ้นต้นมะพร้าวบ่อย
มะพร้าวบ่อยเลยเดี๋ยวเราจะมีภารกิจที่ท้าทายพี่ประเสริฐให้แกขึ้นต้นมะพร้าว พี่ครับ ทีมงานพยายามจะบอกว่าขอมีอุปกรณ์ป้องกันอุปกรณ์ช่วยเหลือทำไมพี่ไม่อยากมี
ไม่มีเลยอยู่เป็นใช้เป็น ไม่มีอะไรเลย
มันถนัดกว่าหรือไงครับ
ถนัด
คือถนัดกว่าคือ ทีมงานก็บอกว่าต้องพยายามไม่ไปแนะนำแกเยอะเพราะว่ายิ่งแนะนำเยอะแกยิ่งไม่คุ้นนะพอยิ่งไม่คุ้นแกจะเริ่มไม่มั่นใจดังนั้น
จะกังวล
จะไม่ปลอดภัยด้วย
ก็เลย ภาพที่เราจะได้ชมต่อไปนี้นะครับจะเป็นภาพสะท้อนชีวิตจริงว่าปกติพี่ประเสริฐก็ทำงานแบบนี้ครับ และนี่คือภารกิจแรกครับเราท้าพี่ประเสริฐขึ้นต้นมะพร้าวครับโดยต้นมะพร้าวต้นนี้ครับสูงประมาณ20 เมตร แล้วก็ให้แกสาธิตการนำมะพร้าวลงมา5ลูก มีเวลาท้าทายแกอยู่120 วินาที
โอ้ย2 นาทีเอง
2 นาที
2 นาทีครับ2 นาทีครับแต่ต้องบอกว่านี่อยู่บนพื้นฐานที่แกทำเป็นประจำและต้นที่บอกว่าสูง20 เมตรเนี่ยเรารู้สึกสูงนะครับแต่แกบอกทีมงานว่าแกเคยขึ้นสูงกว่านี้เราบอกว่าไม่เป็นไร
เอาเท่านี้พอ
เท่านี้พอแล้ว20 เมตรเราก็ตื่นเต้นแล้ว พี่ประเสริฐครับ พร้อมนะครับ ทีมงานครับมาเลยครับ
โอ้แค่นี้ก็สูงมาแล้ว
โอ้โห
พอแล้ว
เป็นต้นที่เรียวมากครับ
โอ้ยังไม่จบอีกเหรอ
แล้วเล็กครับ
ยังไม่จบอีก
โอ้พอแล้ว สูงพอแล้ว
เนี่ยครับ
โอ้โห
สักครู่ครับ พี่ประเสริฐครับเคยขึ้นสูงกว่านี้ไหม
สูงกว่านี้
สูงกว่านี้ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
แล้วเวลาขึ้นที่สูงเราเสียวๆไหมหรือไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่เสียวอะไร
ไม่รู้สึกเลย
ไม่รู้สึกเลย
นี่ครับ
โอเค
คือทักษะความสามารถส่วนตัวของพี่ประเสริฐครับ
ดูไกลๆมันไม่เหมือนต้นมะพร้าวอ่ะ
พี่ทีมงานบอกว่าต้นมันค่อนข้างเล็ก
ใช่
และเรียวครับและปลายยิ่งเรียวขึ้นไปด้วยแต่เขาแข็งแรงนะครับ
มันจะไป คือเขาคงห่วงลูก
ปัญหาวันนั้นมีเรื่องหนึ่งครับคือลม
โอ้โห
พี่ครับลมวันนั้นเป็นยังไงครับ
ไม่อยากจะนึกถึง
มัน ปลิวไปปลิวมา
ลมมันกระพือครับข้างบน ลมกระพือคือผมบอกได้เลยว่าทีมงานวันนั้นทุกคนตื่นเต้นหมดมีแค่คนเดียวที่ไม่ตื่นเต้น
ครับ
คือท่านนี้ฮะ
ผม นอกจากท่านนี้นะผมเชื่อว่าไม่มีใครได้กินมะพร้าวต้นนี้หรอกครับ
สูงมากต้องลองหง่อมถึงจะหล่นลงมา เดี๋ยวเราชมกันต่อเลยนะครับเชิญครับ ต้นนี้สูง20 เมตรโดยประมาณครับ
ตึกกี่ชั้นคะพี่ซุป
20 เมตรก็เกือบ7ชั้นนะครับ
โอ้ไม่ไหวอ่ะ
โอ้โหแล้วไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไปแล้วครับเวลา120 วินาทีครับ เป้าหมายคือต้องการมะพร้าว5ลูกครับ คือ คนทั่วไปเนี่ยขึ้นมะพร้าวเนี่ยไม่มีทางเลยนะครับต้องมีอุปกรณ์ช่วยเหลือเยอะครับ
ไม่มีทางเลย ไม่มีทาง
นี่เป็นทักษะความสามารถล้วนๆนะครับ
แล้วลูกมะพร้าวจะเอาลงมาไง5 ลูกอ่ะ
เดี๋ยวดูครับว่าจะมายังไงครับ5 ลูก
เออจะเอาลงมาไง5 ลูก
เพราะถ้าปล่อยลงมาก็ไม่ได้ลูกก็แตก
ปล่อยลงมาไม่ได้
สังเกตดูนะครับ ว่าแกจะนำลงมาดูลมครับดูลมครับ
แล้วสูงต้นสูงสุดด้วย
ข้างหลังแกมีเคียวเหน็บอยู่ครับ เวลาจะถึงครึ่งทางแล้วครับ
โอ้ยดูมุมในกล้องยังเสียวเลย
แต่นั้นว่าข้างหลังผมไม่ได้ใช้เคียวตรงนี้ใช้มือ
แกบอกแกไม่ใช่เคียวนะครับแต่แกจะใช้มือครับ
ปัดเลย
ใช้มือในการกระชากลงมาครับ
โอ้ยต้นมันเซด้วยต้นมันเซด้วย
1ลูกครับ
อ๋อลงแบบนั้นได้โอเค
อ๋อตรงนี้ได้
2ลูกครับโอ้โหมือแข็งแรงมากครับ3ลูกครับ
โอ้โห โอ้โหแข็งแกร่งมาก
4ลูกครับอีกลูกเดียวครับ
อีกลูกเดียว
เรียบร้อยครับแล้วก็ลงครับ
ลงค่ะ
จังหวะลงคือ
โอ้โห
งานที่พี่ประเสริฐทำไม่เปิดโอกาสให้พลาดครับ
ใช่
มาแล้วครับดูการสไลด์ตัวลงมาครับ
โอ้สุดยอด
ครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นคนทำแบบนี้คือสไปเดอร์แมนนะครับ
ครับผม
โอ้โห
โอ้โห พอดีอะไรขนาดนี้
โอ้โหพี่ประเสริฐครับ ทุกคนทึ่งมากว่าพี่ทำสิ่งนี้ได้ วันนี้ครับเขาจะได้เห็นกับตา ทักษะในการปีนป่ายของพี่ประเสริฐครับเราจะท้าบางอย่างพี่ประเสริฐและโจทย์ที่เราท้าทายนั้นมาจากด้านบน
อะไรครับ สามอัน
โอ้พ่อ
อุ้ยแต่
ให้ทำอะไร
โอ้นี่มันลื่นนะ
ท่อมันลื่นนะมันไม่มีแบบความขรุขระของผิวสัมผัสเลยนะ
อ่าใช่สามเสา
เราท้าพี่ประเสริฐ ปีนขึ้นไปเพื่อดึงผ้าสามผืนนี้
โอ้โห
ปีนสามเสานี่นะครับเรามีเวลาให้100วินาที
โอ้
เฮ้ย
นั่นยังไม่
คือเสาเนี่ยมันจะต่างจากต้นไม้ต่างๆตรงที่ว่ามันไม่มีแรงเสียดทานครับ
แล้วมันโยกเยกด้วยนะคะเนี่ยมัน
มัน
ใช่
ไม่มีหลัก
โคลงนิดนึงด้วยมันโคลงด้วยครับ
เหรอฮะ
แล้วมันลื่นไหมครับ
ต้องใช้กำลังเยอะเป็นพิเศษพี่ประเสริฐครับ ต้องการให้เราเตรียมอะไรให้ไหมครับสำหรับการปีนสิ่งนี้
อ๋อนี่พี่ประเสริฐขอไม่สะดวกใช่ไหมครับถอดเสื้อง่ายกว่าใช่ไหมครับ
ทีมงานช่วยนิดนึงครับ ระหว่างนี้เราเตรียมเบาะนะครับพี่ประเสริฐก็ถอดเสื้อแล้วก็ถอดไมค์ครับ ใช่ครับ พี่ครับอุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วพี่ถอดเสื้อแล้วทีมงานบอกว่าพี่น่าจะต้องการอบอุ่นร่างกายก่อน
ครับผม
วอร์มก่อนนะวอร์มตรงไหนดีพี่ตรงนี้นะผมหลีกทางให้
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
มันจะไม่หมดแรงใช่ไหม
โอ้โ
โอ้โห
อ๋อยืดต้องยืดเส้นยืดอะไรก่อน
ห
อ๋อยืดนี่คือการยืดเส้นของพี่เขา
หุ่นทรงดีมากนะทรงกล้ามเนื้อเขานะ
นี่เนื้อแน่นมากเลยนะครับ ท่านผู้การครับผมเห็นแกถอดเสื้อถึงรู้ว่าแกลงอาคมนะครับ
ทำไมฮะ
ข้างซ้ายเนี่ยแกสักว่าพ่อ
อืม
ข้างขวาเนี่ยแกสักว่าแม่ครับ
ครับ
อันนี้คือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจใช่ไหมพี่
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่ให้แม่
อยู่กับเราตลอดเวลาเนาะ นี่คือกำลังใจของพี่ประเสริฐเนาะ
ครับ
พวกเราครับ ขอเสียงปรบมือเชียร์พี่ประเสริฐเต็มแรงหน่อยครับ สู้นะพี่ประเสริฐครับเดี๋ยวจะพาพี่ไปที่เสาซ้ายมือก่อนเชิญครับพี่ครับ
ดูขาแบบ
เราจะเริ่มจากเสาต้นนี้นะพี่นะ มีเวลา100วินาทีนะครับ
โอ้โหถือว่ายากมากนะมันไม่
พี่ประเสริฐทำภารกิจด้วยความปลอดภัยนะครับ สู้ๆนะพี่เดี๋ยวผมให้จังหวะนะครับ พี่ประเสริฐเตรียมตัวนะครับ พร้อม เริ่มครับพี่
สู้ๆค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ดีมากค่ะพี่
โอ้โหแข็งแกร่งมาก
สู้ๆ
โอ้นี่แข็งแรงมากนะครับ
สวยครับสวยครับ
ดึงผ้าเหลืองนะพี่นะ
ดึงเลยดึงเลย
สวยดึงเลย ดีมาก
ได้ครับหนึ่งผืนแล้วครับ
โอเคดี
หนึ่งผืนแล้วครับ
โอ้ย
ตั้งหลักนิดนึงนะครับไปต่อเลยครับพี่ต่อเลยครับ
ไปเลยค่ะเริ่มเลยเริ่มเลย
เสาที่สองครับ
โอ้มันยากมันลื่นนะ
เก่งมากค่ะพี่
ดึงได้เลยพี่
ดึงเลย
ดึง
ดึง
ดึงเลย
เลยดึงเลยลงมา
เลย
เยี่ยมครับพี่
เลย
อีกหนึ่งเสาครับพี่
โอ้สบาย สบาย
ขึ้นเลยค่ะขึ้นเลย
อุ๊ยเสียจังหวะนิดนึงครับ
สู้ๆค่ะ
เอา
ลุย
เวลาเหลือเยอะครับพี่
ได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้ว
เก่งมากค่ะ
ได้อยู่แล้วโอ้โห
ไปได้อยู่แล้ว
ฮึบเลยฮึบ
โอ้โห
สบายสบาย
เฮ้ย
ยอดเยี่ยมครับพี่
โอ้โหลงเลยพี่
สุดยอดครับพี่ประเสริฐครับ
โอ้โห โอ้โห ใช้ไปครึ่งเดียวเอง
โอ้โห
ใช้ไปครึ่งเดียวเอง
ยอดมนุษย์สุดแกร่งของเราพี่ประเสริฐครับ แล้วดูดิครับ ทำภารกิจแบบว่าเวลาเหลือเยอะเลย
ไม่เกรงใจคนคิดเลย
พี่ครับพี่เวลาเหลือเยอะเลยพี่ถ้าเทียบต้นมะพร้าวนะถ้ามะพร้าวความยาก10ไอเสานี่ยากเท่าไหร่
เสานี้ยากกว่า
ยากกว่ามะพร้าวเพราะอะไรพี่
ยากกว่ามะพร้าวมะพร้าวมันเป็นเกล็ด
อ๋อนี่มันลื่นอันนี้มันลื่นอันนี้มันลื่นเดี๋ยว
อ๋อนี่มันลื่น
อ๋อ
พี่ใส่เสื้อก่อนครับพี่มาครับ
เอาตามตรงนะ ไม่ให้เกียรติคนคิดเลย
ครับเราพูดเราทำไม่ได้มันไม่ใช่
ทำมาได้แต่ไม่รู้ได้หรือเปล่า
ทำมาได้
ยกยกแยกแยกอยู่ตรงเนี้ย
ทำมาได้แต่ขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้
ครับผม
มันยากนะครับมันลื่นด้วยนะครับ
เห็นภาพพี่หอยแบบปึ้งแล้วก็ลูดลงไป
ลูกเอาสิเอาให้ได้แค่ครึ่งท่อ
มันพร้อมที่จะลูดลงตลอดเวลาเลย
ครึ่งท่อ
ยากยากมาก
ท่านคณะกรรมการครับ หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุเมื่อ30กว่าปีที่แล้วครับพี่ประเสริฐก็เหลือขาเพียงข้างเดียวแต่ขาข้างนี้แหละครับคือเสาหลักที่ดูแลครอบครัวและตอนนี้ก็ดูแลครอบครัวอยู่อีก3ชีวิตครับวันนี้ได้ทราบเรื่องราวชีวิตและความแข็งแกร่งของพี่ประเสริฐทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
หัวใจพี่แข็งแกร่งจริงๆหัวใจพี่ คือไม่รู้จะพูดยังไงนะกับการที่เราได้เห็นคนคนหนึ่งที่โอ้โหชีวิตเอาตรงๆนะชีวิตแบบสุดจริงๆ แต่เขาก็ยังมีกำลังใจในการดูแลครอบครัวเขาดูแลแม่ดูแล คนในครอบครัว ผมเชื่อว่าพี่ ด้วยความกตัญญูของพี่หรืออะไรก็แล้วแต่ ผมเชื่อว่าชีวิตพี่อ่ะ จะต้องดี จะต้องมีความสุขแน่นอนใครได้ดูเทปนี้ไปอ่ะ ผมเชื่อว่า จะมีกำลังใจขึ้นเยอะเลย รวมถึงตัวผมเองด้วยถ้าผมมีปัญหาอะไรหรือว่าท้อแท้อะไรนะ ผมจะนึกถึงพี่ประเสริฐเลยว่าโอ้โหพี่ประเสริฐยังทำได้ขนาดนี้เราสมบูรณ์กว่าเขาตั้งเยอะทำไมเราถึงท้อแท้ ขอให้พี่โชคดีนะครับพี่ประเสริฐขอบคุณครับ
ท่านคณะกรรมการครับสิ่งที่ ผลักดันพี่ประเสริฐมาซุปเปอร์วันนี้ครับก็คืออยากได้งบประมาณในการไปดูแลแม่ที่แกรักสุดหัวใจครับแกอยากได้เบี้ยไปดูแลแม่ครับทั้ง3ท่านครับ
ผมว่าคนไทยทั้งประเทศที่เห็น อยากให้พวกเรา3คนพูดคำนี้ฮะ พวกเรา3คนให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
พี่ประเสริฐครับ ผมบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของพี่ เรื่องราวความเป็นนักสู้ของพี่ เรื่องราวความแข็งแกร่งของพี่และ ความรักที่พี่มีต่อแม่และครอบครัวให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านชื่นชม และฝากส่งกำลังใจให้พี่ประเสริฐนะครับ ทาง King Power ขอมอบงบประมาณให้พี่ดูแลแม่นะครับ 40,000 บาทจาก King Power ครับ พี่ประเสริฐครับอยากพูดอะไรกับแม่ครับ ถ้าแม่อยู่ตรงนี้ ความรู้สึกที่พี่อยากจะบอกแม่คืออะไรครับเชิญได้เลยครับ
บอกให้แม่อยู่สบาย ผมจะ เลี้ยงพ่อแม่ แม่อยู่สบาย ไม่ต้องเป็นห่วงผม ผมอยากพาเบี้ยไปให้แม่ เอาไว้สื่อสารสื่อครับกับข้าว ของผม ให้พ่อแม่อยู่สบายตั้งน้องตั้งหลาน ให้อยู่สบาย ผมต้องดิ้นรนทำต่อไป เบี้ยนี้ยังผมต้องทำงาน สู้ชีวิตมา ผมสู้จนว่าปลดเกษียณ
จะสู้ต่อไปเพื่อแม่เพื่อน้อง
จะสู้ต่อไป เพื่อแม่เพื่อน้องเพื่อหลาน
เพื่อหลาน นี่คือเป้าหมายในชีวิตพี่อะไรคือความสุขของพี่ในทุกวันครับ
ผม ความสุขของพ่อแม่แม่ความสุขของแม่คนเดียว กับน้องกับหลาน ของผม
พี่ครับ ผมว่าพี่ไม่ได้มีอะไรขาดเลย
ไม่มี
พี่เกินด้วยซ้ำและความเกินของพี่มันส่งพลังถึงพวกเราด้วย สิ่งที่พี่ทำได้ครับ มันเกินความสามารถคนทั่วไปจะทำได้ครับ สำหรับผมพี่คือยอดมนุษย์ครับพี่คือยอดมนุษย์ที่มีร่างกายและหัวใจที่แข็งแกร่งมากขอบคุณมากๆที่มารายการวันนี้นะครับอัจฉริยะเกินร้อยของเราจากสงขลาครับพี่ประเสริฐครับขอบคุณมากครับพี่ครับ ขอบคุณมากนะพี่นะขอบคุณครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ